สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณระดาอีกแล้วนะ วันนี้คุณระดามีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆ ตลาดเช้าว้าวอร่อย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ
นิทานเรื่องตลาดเช้าว้าวอร่อย เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยพี่หลี ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องตื่นกันแต่เช้า วันนี้ดีเอ้ยดีใจ พ่อแม่พาไปเที่ยวตลาดเช้า ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ซื้อไปขายไปในตลาดเช้า แม่ค้าร้องขายเสียงลั่น พ่อค้าประชันประกาศปาวปาว ผลไม้ดีแน่แม่เอ๋ย ผักสดพ่อเอ๋ยจะซื้อหรือเปล่า ลูกค้า สนอกสนใจ พากันเข้าไปซื้อเอาซื้อเอา ตุ๊กติ๊กกวักมือเรียกน้อง ตุ๊บปองตุ๊บปอง ทางนี้เร็วเข้า ขนมไทยไทยเยอะแยะ น่ากินจริงแฮะ จะซื้อหรือเปล่า เปียกปูนขนมชั้นหลายสี ข้าวแตนข้าวจี่ ข้าวตูข้าวเม่า เผือกทอดไข่นกกระทา เอามะเอามะจะซื้อหรือเปล่า ขนมกล้วยขนมแตง ขนมตาล นี่ขนมมันใส่ไส้แป้งขาว ขนมเทียน ขนมเข่ง ขนมจาก อุ๊ย น่ากินมาก จะซื้อหรือเปล่า ข้าวต้มมัด วางเรียงในถาด น่ากินชะมัด ข้าวหลามยาวๆ กล้วยปิ้งข้าวเหนียวปิ้งมันปิ้ง น่ากินจริงๆ จะซื้อหรือเปล่า ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้อง เดินจนปวดเท้า ซื้อขนมไทยไทยหลายอย่าง ซื้อฝากใครบ้าง ทายได้หรือเปล่า ทายได้หรือเปล่า ซื้ออะไรฝากพ่อ ฝากแม่ เอ้า แต่ช้าแต่ทายได้หรือเปล่า ซื้ออะไรฝากปู่ฝากย่า โอ้หลั่นล้าทายได้หรือเปล่า ซื้ออะไรฝากตาฝากยาย วุ้ยวุ้ยวายวายทายได้หรือเปล่า ทายซิมาลองทายดู อู้หูอู้หูทายได้หรือเปล่า ทายได้หรือเปล่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนิทานของครูระดาได้จบลงไปแล้วนะ เด็กๆสังเกตดูไหมคะว่ามีอะไรบ้างในตลาดนั่นเอง เด็กๆไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตดูนะคะ ไว้มาเจอกับครูระดาใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆบ๊ายบาย